โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ZENNY หกสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม MapleStory M กันเหมือนเดิมนะ วันนี้เนี่ยก็ เดินทางมาถึงคลิป อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปฟาร์มกันที่ map หนึ่งร้อย ยี่สิบหก ดาวนะครับ เดี๋ยวจะไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ดาวนะสำหรับ อี พี นี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะว่าแต่ละ map เนี่ย มันจะมีลักษณะประมาณไหน แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นข้อมูลสรุปว่าจะ ประมาณไหนนะครับผมไปดูกันเลย เอาละครับผมเราก็มาเริ่มกันที่ Starfort หนึ่งร้อย ยี่สิบหก ดาวนะครับ ต่อเนื่องมาจากคลิปก่อนนะ ก็ map นี้เนี่ยถือว่า ผมว่ามีความคล้ายคลึงกับ map หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ดาวเลยนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ มีพื้นที่ที่มันแบบว่าให้วิ่งเก็บตังค์เนี่ยได้ได้ยาวกว่านะครับผมก็ถือว่าเป็น map ที่ น่าสนใจนะ อี เอ็กซ์ พี ก็น่าจะดีกว่าแหละนะครับผมสำหรับ map ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดาวนะครับ ต่อมานะครับผมเราก็มาต่อกันที่ Starfort หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดาวนะครับ map นี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า episode ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยนะครับ map นี้คล้ายๆกันเลยนะ คือไม่ต่างกันเลยนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า map หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย อาจจะเดินเก็บเงินได้ไม่เหมือน หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะ มันรู้สึกว่ามันมีขั้นบันไดที่มันแบบ กระชั้นชิดมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ แต่ว่า มันมีความคล้ายคลึงอ่ะ เออ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะ แต่ว่าก็โอเคแหละนะครับ ก็คือเราก็ฟาร์มตามที่ Starfort เรามีนะครับผม มีเท่าไหร่ก็ฟาร์มเท่านั้นนะ เพราะว่ายิ่ง Starfort มากก็ยิ่ง อี เอ็กซ์ พี ก็ยิ่งดีขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดาวนะ มาถึง Starfort หนึ่งร้อยสามสิบ ดาวนะครับ ก็เป็น Starfort ที่ผมแนะนำมากๆเลยนะ Starfort นี้เนี่ย ดีกับการฟาร์มเงินนะครับผม เหตุผลก็เพราะว่าตัว map เนี่ยเป็นขั้นบันได ให้เดินเก็บเงินแบบยาวๆนะ ยิ่งพวกอาชีพที่ ทำ damage ไปด้วยแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งเหมาะมากเลยนะครับ ด้วยความที่สามารถที่จะเดินเก็บเงินได้ยาวๆเลยนะครับ แบบนี้เนี่ย สามารถอยู่ได้ ยาวๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักตัวรองตัวฟาร์มเงินนะครับผม แล้วก็ แนะนำว่า map นี้เนี่ย ควรจะเป็นอาวุธ สีเขียวแล้วนะครับผม เพราะว่าจะได้ปิดมอนไวนะ ยิ่งคุณปิดมอนไวเนี่ย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินเนี่ย ก็จะได้ปริมาณเยอะตามไปด้วยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าแนะนำสุดๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาต่อกันที่ Starfort หนึ่งร้อยสามสิบสาม ดาวนะ แบบนี้เนี่ยก็ เอ่อมีความคล้ายคลึงกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ดาวพอสมควรเลยนะครับ ผมว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ แต่ว่าส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราฟาร์มเงินเนี่ย map หนึ่งร้อยสามสิบ ดาวจะดีกว่านะครับผม แต่ว่า map นี้เนี่ยค่อนข้างจะให้ อี เอ็กซ์ พี ที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ต้องการฟาร์มเงินเนี่ยก็ไปหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ใครอยากได้เวลก็มาหนึ่งร้อยสามสิบสามนะ เพราะว่า map นี้เนี่ยมันก็มี มีขั้นบันไดเยอะกว่าไอตัว หนึ่งร้อยสามสิบ ดาวนะครับ ก็อาจจะฟาร์มเงินได้ช้ากว่า แต่ อี เอ็กซ์ พี ก็ดีกว่านะครับผมยังไงก็ มาลองดูได้นะสำหรับตัว หนึ่งร้อยสามสิบสาม ดาวนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น map สุดท้ายของ อี พี ที่สามนะครับ จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก ดาวนะ <laughs> แบบนี้ผมต้องบอกตรงๆว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะครับเหตุผลก็เพราะว่า ขั้นบันไดมันเยอะมากนะครับผมแล้วก็มอนเนี่ยก็จะเก่งกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม มากๆนะครับ อี เอ็กซ์ พี ดีกว่านะ แต่ว่าไอ้เรื่องเงินเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นใครถ้าเกิดจะฟาร์มเงินเนี่ยก็ไปสอง map ดีกว่านะคะไอตัวสาวร้อยสามสิบกับร้อยสามสิบสามนะครับแบบนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เลยนะครับหรือว่าใครที่จะ เอ่อรีบเลเวลเนี่ยก็สามารถจะมาฟาร์มได้นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล ทั้งหมดนะครับ ว่าตอนท้ายคลิปเนี่ย แต่ละ map มันจะแตกต่างกันประมาณไหนนะครับผม เอาละครับผมหลังจากที่เราฟาร์มไปนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลไล่เรียงกันเลยนะครับ ว่าแต่ละ map เนี่ยได้ประมาณไหนนะ เริ่มต้นกันที่ Starfort หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดาวนะครับ ได้มาสองล้านสามนะ นะครับผมแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้มาสองล้านห้า ในส่วนของ หนึ่งร้อยสามสิบ ดาวเนี่ยได้มาสองล้านเก้าโอ้โหเกือบเกือบ สามเอ็ม อ่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยได้มาประมาณสองล้านแปดนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบหก เนี่ยได้มา สองจุดสี่ เอ็ม นะโอ้โหน้อยมากเลยนะครับ ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี เนี่ยทั้งห้า Starfort ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก ดาวที่ อี เอ็กซ์ พี มากสุดนะครับ ก็แน่แหละ เพราะว่ามัน Starfort มันสูงสุดอะนะ แต่ในส่วนของเรื่องเงินเนี่ย ผมว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ดาวเนี่ย work มากนะครับผม ได้มาเกือบ สาม ล้านอะ รองลงมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผมก็แนะนำเลยนะ หนึ่งร้อยสามสิบ ดาว อันดับหนึ่งเลยนะ ผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันมอนมันเคลียร์ไวอ่ะ แล้วก็มันเก็บเงินง่ายนะครับ มอนก็ไม่ได้แบบว่าที่จะยากเกินไปก็แนะนำให้ทำของเขียวเป็นอาวุธนะครับ แล้วก็ชุดเนี่ย ใส่สีส้มก็ได้นะ แต่ว่าให้แนะนำก็ใส่สีเขียวดีกว่า แต่ว่า สีส้มก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่อาวุธเนี่ยแนะนำเป็นอาวุธเขียวได้แล้วนะ เพราะว่า Starfort เท่านี้เนี่ยมอนจะเริ่มเก่งแล้วนะครับ เริ่มตายช้าแล้ว เราใส่อาวุธเขียวเพื่อจะให้ให้แบบว่า damage มันเคลียร์ไวๆนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็ไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะ ตังก็ ไม่ได้ต่างกับ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่าไหร่เลยนะครับผม เอ่อแบบ หนึ่งร้อยสามสิบหก นี้ไม่ไม่แนะนำนะ อันนี้แบบนี้ไม่แนะนำนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดาวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลในคลิปของ อี พี ที่สาม นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผมว่าจะเป็น Starfort ที่เท่าไหร่นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันมาตลอด แล้วก็ยังไงฝากดู คลิปซีรีส์ของการฟาร์มเนี่ย ไปจนจบด้วยนะครับ น่าจะเหลืออีกประมาณสักสองคลิปแล้วแหละกว่าจะจบนะครับผม ยังไงก็วันนี้เท่านี้แหละ ไปเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย